สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจแหม่มทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแหม่มก็อยู่ที่เดิมนะคะ ศูนย์ซ่อมและตัวถังของโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีของเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มก็อยู่ที่คันนี้ค่ะเจ้า Ranger Sport ของเรานั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะแหม่มมาในชุดแต่งคันสีดำหล่อๆเท่ๆคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า ด้านหน้านะคะ เป็นชุดแต่ง Hamer ทั้งคันเลยนะคะ พร้อมกระจังหน้าตัว วี หก นะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างตามแหม่มไปชมค่ะ เริ่มที่กระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกระจังหน้านะคะ ฟอร์ด นะคะ เป็นตัวกระจังหน้า Raptor วี หก สีดำล้วนของเรานั่นเองนะคะ พร้อมไฟ แอล อี ดี สาม ดวงด้านบนนะคะ สำหรับตัวด้านหน้าของเรานะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มได้ถอดตัวกันชนด้านหน้าออกนะคะ ใส่เป็นตัวกันชนเหล็กหน้า Hamer ของเรานั้นคะ อ่าตัวนี้นะคะพร้อมเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ ส่วนไฟนะคะ ก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เป็นไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มใส่ตัวแข้งนะคะ เป็นสีดำให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ พร้อมห่วงโอเมก้าสองห่วงสีแดงนะคะ ใช้งานได้จริงเลยนะคะ สำหรับด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มติดเป็นซุ้มล้อปักหมุดขนาด หก นิ้วนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกออกแบบได้เช่นกันค่ะ ว่าจะติดเป็นแบบ เรียบหรือว่าเป็นแบบมีหมุดนั่นเองนะคะสำหรับตัว แม็กของเรานะคะ ตัวนี้นะคะแหม่มติดตั้งเป็นแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ ออฟนะคะเป็นขนาด สี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมตัวด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น ตัวโช้คนะคะ ที่แหม่มได้ทำการติดตั้งขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยให้องศาเลี้ยวนะคะ ดูนิ่มนวลมากขึ้นนะคะส่วนตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กตัวออฟโรดนะคะ ตัวนี้นะคะยางเป็น all terrain นะคะ เป็นยางเรียบสามารถวิ่งได้ทั้งแบบออฟโรดและ ออฟโรดนะคะ มาค่ะสำหรับด้านข้างของแหม่มนะคะ ตัวนี้แหม่มติดฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ด้านบนนะคะมันติดเป็นราวหลังคานะคะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบได้นะคะ ว่าจะติดเป็นสีดำหรือเป็นสีเงินนะคะ พร้อมตัวนี้นะคะ เบ้ามือจับสี่ชิ้นนะคะ ทั้งสี่ด้านนะคะส่วนตัวด้านท้ายของเรานะคะ มันติดเป็นตัวเนี่ยค่ะ เป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ เป็นตัว Hamer อีกเช่นกันนะคะ มีตัวนี้มันติดเป็นแบบสั้นนะคะ ส่วนตัวด้านท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีไฟสามดวงเหมือนกันนะคะส่องสว่างนะคะ พร้อมตัว สติกเกอร์นะคะ Raptor นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้อีกเช่นกันนะคะ ส่วนด้านท้ายของเราค่ะ ตัวนี้นะคะมันติดเป็น ที่ครอบไฟนะคะ พร้อมนะคะตัวครอบตัวนี้นะคะจะเป็นตัวครอบด้านกับฝาท้ายของเรานะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้เป็นวาล์วไว้ให้ด้วยนะคะ มาพร้อมคู่กันค่ะ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ Hamer เหมือนกันนะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มตรงนี้นะคะ เป็นห่วงไว้สามารถลากจูงเรือหรือว่าลากรถได้นะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มและใช้งานได้จริงนะคะ พร้อมห่วงโอเมก้าสีแดงสองห่วงด้านท้ายเหมือนกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวกันชนท้ายของเรานะคะ จะมีตัวไฟด้านท้ายส่องมาให้เพิ่มด้วยนะคะ มาค่ะสำหรับแคมเปญของแหม่มนะคะสำหรับลูกค้าชอบแคมเปญแต่งหล่อๆแบบคันนี้นะคะ ก็เข้ามาพูดคุยติดต่อหาแหม่มได้นะคะ ว่าลูกค้าอยากแต่งแบบไหนนะคะแหม่มจัดหนักจัดเต็มให้ลูกค้าทุกแคมเปญค่ะสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ จะมาหาซื้อ